นั้นวันนี้สิ่งที่ islam สอนคนที่ล่วงลับไปแล้วในอัลกุรอานอัลลอฮ์บอกว่าร็อบบะนะฆฟิรลานาวะลิอิควานินัลลซีนะซะบะกูนาบิลอีมานวะลาตัจอัลฟีกุลูบินากิลลัลลิลลซีนะอามานูร็อบบะนาอินนะกะรออูฟุรเราะฮีม อัลลอฮ์สอนให้เรานะขอดุอาให้กับคนรุ่นหลัง ขอให้เขาได้รับความดีขอให้เขาได้รับความโปรดปรานความเมตตาจากอัลลอฮ์ ไม่ใช่เอาเรื่องของเขามาขุดมาด่ามาว่ามาพูดขอให้กับเขาในสิ่งที่ได้เป็นความดีให้กับเขาในสถานที่กูโบสของเขาและมันคือสถานที่กว้างขวางสุดลูกหูลูกตาในกูโบสสำหรับคนที่เป็นคนดีส่วนคนที่เป็นคนที่ชั่วเมื่อเวลาตายกูโบสของเขาจะคับแคบซี่โครงเนี่ยประสานกันเพราะนั้นวันนี้ islam สอนให้เรานั้นขอดุอาให้กับผู้ที่ล่วงลับไปพี่น้องไม่ต้องกังวลป๋าเรามะเราโต๊ะเรากีเราคนสมัยก่อนบรรพบุรุษเราเขาทำในสิ่งที่ผิดเขาเชื่อผิดเขาทำผิดไม่ต้องกังวลวันนี้อัลกุรอานอัลลอฮ์บอกให้เราขอดุอาให้เขาเขามีโอกาสรอดในหะดีษของท่านนบีบอกให้เราฟังถึงคนคนหนึ่งเนี่ยหาดีไม่เจอไม่มีดีไม่มีความดีแต่สุดท้ายได้เข้าสวรรค์ในวันกิยามะห์ด้วยกับลูกของเขาด้วยกับความดีที่ลูกทำการที่เราขอดุอาให้พี่น้องไปกูโบสไปเยี่ยมเยียนกูโบสศาสนาอนุญาตแต่ถ้าไปในตอนตายตอนที่มันกำลังเอิกกระเริกคนกำลังเยอะแยะเนี่ยสำหรับผู้หญิงเอาไว้ก่อนอย่าเพิ่งไปนะไม่ต้องไปเข้าไปอยู่ร่วมให้มันเฉพาะผู้ชายไปแต่ให้เรานึกถึงนบีบอกให้เรานึกถึงความตายบ่อยๆให้เราทั้งหลายนั้นได้นึกถึงเรื่องของอะไรการที่เราไปส่งคนตายเนี่ยวันหนึ่งมันต้องถึงตาเราวันหนึ่งเราต้องตายไม่มีใครอยู่ค้ำฟ้าค้ำแผ่นดินเราจะต้องกลับไปหาอัลลอฮ์แต่สิ่งที่เราจะกลับไปหาพระองค์คือผลงานเรามีผลงานอะไรเตรียมให้มากเตรียมให้เยอะแล้วก็อย่าประวิงเวลาเตือนทั้งตัวผมด้วยแล้วก็พี่น้องด้วย